สนับสนุนโดยซีมากรีน
จริงปะเนี่ย รถจริงปะ จริงนะเออเออน้องตาเดี๋ยวคราวหน้าพี่มาซื้อนะ
ได้นะ
จ้าอีโบ เออไม่เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้างสบายดีไหมเนี่ย
ก็สบายดี
เออเออเออ
เออแล้วลูกๆเธอสองคนเป็นไงบ้างอะ
เฮ้ยพูดเรื่องลูกชายฉันละกุ้มใจพอมันโตเป็นหนุ่มปุ๊บนะ สิวเนี่ยขึ้นเต็มหน้าเลย
ลูกฉันนะสินี่เล่นกีฬาทั้งวันเลยอะว่าแดดนี่หนาเตอะเลยเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยฮะ ลูกฉันน่ะสิเป็นกะ
เป็นกะน่ะรักษาง่ายกว่าสิวกว่าป้าอีก
เออ อืมตัวลูกฉันน่ะมันเป็นกะจริงๆนะ แล้วตอนเนี้ยมันก็กำลังจะเป็นเต็มตัวแล้วด้วย แม่อยู่นี่นี่เองอ่ะดูแม่เป็นเลยคิดถึงคิดถึงคิดถึงที่สุดเลย
จ้าจ้าลูก
ฉันบอกแล้วว่าลูกฉันน่ะเป็นกะเป็นกะ ฮะเป็นกะเฮ้ย
เฮ้ยกระทงกระเทยอะไรเขาไม่ได้เรียกกระเทย
อ้าวแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
วีรบุรุษประตูหลัง นี่มองมองมองอย่ามองได้ต่อยตาแตก อ๋อขอโทษค่ะแม่ไปเหอะเนี่ยนัดหมอทำนมไว้ดูสิเลือกขนาดเลือกไซส์บิ๊กปุ้มเลยไปนะป้าไปก่อนนะป้า
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
เอางี้แล้วกันคุณน้าออนยืนเขย่งเขย่งเอาแล้วกัน
เอาขย่ง
นี่แหละระเบียบของ
โอ้นี่ขย่งเลยเหรอครับโอ้โห
ใจเย็นแล้ว
โอ้โหสูงกว่ารถไปเลอร์หน่อยเดียว
เดี๋ยวแต่แม่ว่าไอ้เรื่องฮวงจุ้ยอะไรเนี่ยเอาไว้ทีหลังก่อนเถอะนี่มันเป็นถึงเวลาที่หลานสาวฉันจะมาแล้วนะเนี่ย
โอ้ยใจจริงงามตา
ต้องเตรียม
ประจำที่เรารอต้อนรับเขาดีกว่านะครับคุณแม่
ยายงามตาจะมาแต่ว่าว่าจะว่ายายสติยายสจียังไม่มาอีกแล้วเนี่ย
คุณแม่
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
เออเออเออเป็นสติ เออ นี่
โทษนะคะ
โอ้โหอีตัวนี้อะไรเนี่ย
คุณสจี คุณมาปล่อยให้คุณแม่คุณมารออย่างนี้ได้ยังไงอ่ะคุณช้าอะไรนักหนาเนี่ยฮะอ๋อ รู้แล้วที่ช้านี่ก็เพราะว่ามัวแต่ไปฆ่านกยุงใช่ไหมแล้วก็ดึงขนตูดมันมาทำขนตาคุณใช่ไหมเนี่ยฮะ
ช่วยอะไรดังขนาดนั้นเลย
ก็นั่งคอยตั้งนานแล้วเนี่ย
แหมคุณก็ ล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยฮะ ก็หมอดูเขาทักฉันมา
เรื่องอะไร
เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยนะถ้าเกิดฉันพกอะไรที่มันเกี่ยวกับนกยุงเนี่ยมันจะเกิดผลดีกับฉันฉันก็เลยต้องไปหามาติดนี่ไงคุณเห็นไหมล่ะ
เขาเรียกว่าเสริมสิริมงคลกับตัวเอง
อะไรอ่ะ
ฟิลลิ่งเยอะไปหน่อยขอโทษจ้ะ
นี่ขนาดฉันมีกันศาสตร์ฉันยังเอาไม่อยู่เลยอ่ะ
ตายแล้วก็ไปดูจังเลยพวกหมอดูหมอเดาเนี่ยนี่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งนะไอ้หมอดูมันทำนายทายทักฉันว่าเราสองคนจะต้องเลิกกันคุณก็ต้องเชื่อมันงั้นสิ
อาภาสมพรปากเฮ้ย อะไรอรชรปากใช่อรชรที่ไหนชื่อเพชรลา
โอ้โหไม่ฉลาด
ร้องทำไมอ่ะ
นี่ ร้องทำไมเนี่ยร้องทำไม
พูดไม่ได้
เออคือว่า แฟนมันบอกเลิกอ่ะคุณ
พอได้ยินก็
ก็เลยได้ยินคำว่าเลิกแล้วเนี่ยมันก็จะเสียใจทุกทีเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นในที่นี้อย่าพูดคำว่าเลิกให้เขาได้ยินนะ
จ้าแล้ว
วันก่อนเนี่ยขับผ่านโรงเรียนโรงเรียนเลิกพอดีไอ้นี่ร้องไห้เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกนี่ที่ร้องไห้เนี่ยเลิกกับแฟนอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ยสามสี่เดือนมาเนี่ยลูกเลิกกับแฟนเนี่ยสามร้อยกว่าคนแล้วเนี่ยฮะ
โอ้โห โอ
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
้ ไม่ได้ไม่ได้พวกตระกูลเราขาดแฟนขาดสามีไม่ได้
ใช่
ต้องมีผัวก่อนอายุยี่สิบห้าไม่งั้นเราก็จะขึ้นคานกันทุกคนใช่เพราะต้นตระกูลเราทำมาอย่างนั้นของฉัน
อ้าวร้อง
เอาไม่ต้องร้องไห้หน้าตาเลอะเทอะหมดแล้วนี่ชอนดูแลหน่อยเซ่
สอง จ้า
จริงด้วยแป้งหลุดหมดเลยอรชร
นี่เดี๋ยวถ้าเรียกอาชรอีกทีกูจะตบมึงเลยเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
อะไรล่ะชื่อเพชรลา
เออ
เพชรลา
ไอ้นั่นนั่นมันยาวไปเรียกเขาชลาอย่างเดียว
ชลา ชลาแล้วคนแก่
ชนาตบหน้าให้หน่อย
ตบหน้าเหรอรออยู่นานแล้ว
อะไรเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่ได้ตบหน้าอย่างนี้ฉันหมายถึงใช้ไอ้นี่ตบ
ใช้นี่ตบ
อืม
อืมซาดิสก็ไม่บอกชอบของแข็งมาก
หยุดหยุดหยุด
ใช้ในตบไม่น่าแหกอะจ๊ะฉันหมายถึงให้เอาแป้งข้างในอะตบหน้าให้หน่อย
เอาพาซับให้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ยื่นหน้ามาสิ หน้าคางนี่ยาวมันติ๊กชิเลอร์ใช่นะ
นี่อายหรือเปล่า
ก็นะ
ทำไมบ้านเรามันเป็นอย่างนี้นะ
เออนี่ไง
เป็นหนึ่ง
ฮะได้เวลา
เมื่อเมื่อไรจะมาสักทีหลานฉันนะฮะมาหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย
ใคร เออ
มายัง
ใจงามตาเนี่ย
งั้นเดี๋ยวจะจัดการเองค่ะ
นวล
ค่ะ
น่าจะไปถึงแล้วมั้ง
โอ้ อ้าวฟังนายมายัง
คุณน้ำตาหน้าตาเป็นอย่างไรคะ
โอ้ ตายแล้ว อีนังนนท์ต้องไปถามเจ้าของว่าหน้าตาเป็นไงอยู่มันก็ไปไม่รู้เรื่องเลยบ้า
ไอ้เจ๊บอกกันดีอ่ะไม่ได้ไปท้อกัน
อะไร
พี่นั่งบอกนะก่อนว่าจัดเองหัวหน้ามันคือหัวเธอ
อะไร
พี่นั่งบอกว่าจัดเองได้ไปโต้ไปมาบอกพวกนี้
มึงพูดอะไร
ให้ให้ไปดูจะบอกให้ถูกก่อนจะได้ดูไปดูรู้เรื่อง
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยกลับมา เดี๋ยวฉันไปดูเอง
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวผมไปหาเองก็ได้ผมมาสนิทกับคุณงามตาดี
ไปดีมาดีนะลูกแม่
อ้าวโอ้ยไปแค่หน้าบ้าน
แค่หน้าบ้านแค่นี้
ทำว่าจะไปสงครามอย่างนั้น
เออก็น่าจะมาได้แล้วนะป่านนี้
เขาว่าจะฝาพาแฟนเขามาอวดด้วยนะ
อยากเห็น
โอ้ดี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 
เอาเป็นแฟนต่างประเทศนะ
ถูกต้องไหม
ว่าไงว่าไง
คุณงามตามาแล้วครับ
เดี๋ยวไอ้ทองแล้วมีผู้ชายมาด้วยเปล่าวะ ผู้ชาย
มีครับ
เฮ้ยมีผู้ชายมาด้วย
มีผู้ชายมาด้วย
มึงกำลังกอดผู้ชายอยู่ มาแล้ว
ด้วยแล้วผู้ชายมาด้วย
โอ้ยวนจมูกโด่งหน้าเหมือนฝรั่งเป๊ะ
ไหนเอ่อยินดีต้อนรับสู่คฤหาสน์บ้านยอดนารีนะคะ
เร็วครับเร็ว
แต่ละเออคงจะแหมมาเหนื่อยๆเนาะนั่งก่อนไหมจ้าเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
แหมคุณนี่ก็พอเห็นลูกเขยเข้าบ้านมาหน่อยแล้วแหมคุณก็ต้อนรับลืมสามีเลยนะเดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
งามตามันบอกว่าแฟนเขาเป็นฝรั่งเศส เฮ้ยคนฝรั่งเศสหน้าตามเป็นอย่างนี้เหรอวะ
ใช่ คุณผู้ชายดูดีๆสิหน้าเหมือนปี๊บถูกทุบเลยอ่ะ คนเราเกิดมา
เขาบอกเป็นพวกอะไรนะฝรั่งเศสนี่อาจจะเป็นพวกเศษฝรั่งนิดหน่อย
หางหางแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็เป็นลูกเขยเรา
ที่เขาลากมาน่ะดูเขาตอกข้าวสารหรือเปล่าใครอย่ามาว่าหลานเขยฉันกันแล้วกันนะ
นั่นสิคะมามากับคุณยาย
หล่อเนี่ยดูน้อยอ่ะออกมายืนให้เขาวิจารณ์กันนะ
มาลูกมาเออเจริญเจริญลูกเอ้ยเข้ามาอยู่ในตระกูลเรานะดีแล้วชื่ออะไรล่ะพ่อคุณ
ชื่อสมส่วนครับ
ว้าย
เฮ้ย
สมส่วน
สมส่วนสมส่วนไม่น่าอยู่แถวรังไอ้ฝรั่งเศสนะน่าจะอยู่แถวรังสิต
นั่นสิลำสมส่วนนะทำงานอะไรอยู่ที่ไหนอะลูก
ผมส่งผู้โดยสารอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ
ตายแล้วนี่ส่งผู้โดยสารไฮโซเป็นกัปตันเครื่องบินใช่ไหม
ใช่เหรอหน้าคุณคุณเหมือนเคยแบกกระเป๋าเปล่าเนี่ย
นี่ กัปตันกัปตันเครื่องบิน
ไม่ต้องมีใครพูดอะไรเลยเงี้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 ย
อะไรอะอะไรอะแม่
รับขวัญหลานเขยฉัน
โอ้
ใจดีแล้วเอาก้มหัวมาลูก
สร้อยทองนี้จะให้ผมเหรอครับ
ก็จะให้อะสิลูก
รับขวัญ
ผมไม่กล้ารับหรอกครับผมกลัวครับ
โอ้จะกลัวอะไรเรา
กลัวว่าจะปลอมครับ
ใช่ พูดเล่น
เอาเอาเอา
เอออย่าขัดศรัทธาคุณแม่เลย
เออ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 อายุมั่นขวัญยืนอะไรอ่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแหวนเพชรอีกวง ขอบคุณมากครับ
เอาเอาไป
โอ้คุณ ถ้าเกิดไม่มีอะไรผมขอตัวไปทำงานต่อนะครับ
โอ้
มีบิน
คุณแหมขยันทำงานจริงๆเลยนะเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมู่นี้ไม่ค่อยฮาเลยเอาเอามุกไป ขอบคุณมากครับไปไปไปลูกไป ขอลา
หน้ามันคุ้นๆไปไปทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะ
มานะรีบกลับนะจ๊ะพ่อคุณ
เคยรับเคยรับจ้างพายเรือแถวยิ่งเจริญหรือเปล่า
ไอ้ขาตา
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณเอ่อเดี๋ยวนะคะ
อะไรอ่ะ
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี อ่ะเดี๋ยวนะคะ
อะไรอ่ะ โอ้โหนี่โอยอะไรตระกูลเราเยอะ
ยายเล็ก
มาค่ะ
คุณพ่อ
มาครับ
คุณแม่ คุณป้าสร้อยทอง
นี่
คุณน้าสีนี่จ้าคุณพี่ดา คุณป้าแจ่ม
มาไหมคะ
นวล
ตัวนี้อร่อย
ทอง
เดี๋ยวลืมใครไปสักคนหรือเปล่านี่กูเกี่ยวอะไรกับตระกูล
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นสไตลิสต์ต้องคอยแต่งหน้าให้เมียผม
จะไม่มีนะคะ
อืมงามตาทำไมมีมารยาทขนาดนี้ต้องไหว้ทุกคนเลยเหรอคนใช้ก็ไม่เว้นไม่ไหว้แมงสาบด้วยล่ะ
สวัสดีค่ะแมงสาบ
ไม่ชอบ มารยาท
มาหายายมามามา มายายคิดถึงเป็นความหวังเดียวของยายเลย
นี่ไงเมื่อก่อนยังอยากกอดอยู่เลยคุณยาย
เบื่อของเก่าแล้ว
นี่
มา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 โอ้แม่คุณของยายเป็นความหวัง ความหวังเดียวของยายจริงๆ
มือมือ
อะไรของมึงเนี่ยเด็กๆกันได้ละ
คุณสจีดู
เขาเล่นเป็นยายเป็นอะไรกันมายุ่ง ยายเล็กครับ
ทั้งคู่ทั้งคู่
ทั้งคู่เลยนะอะไรอ่ะก็คิดถึงหลานเหมือนกันฉันเป็นยายใหญ่ฉันเป็นยายเล็กเออน่ะเออน่ะดีใจจริงๆเลยยุกเอ้ย ดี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 จะได้เอาเสมีไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเยอะๆที่หนักมาทางกอดนะฮะ
กลับมาแล้ว
โอ้โหพูดอะไรลูก
มาแล้วมีอะไรจ๊ะมีอะไร
คุณยายคะคืออย่างนี้ค่ะ หนูเนี่ยมีเรื่องจะขอโทษคุณยายกับทุกๆคนนะคะ
ไม่ต้องพูดยายรู้แล้วลูก เรื่องแฟนของหนูใช่ไหมล่ะ
คุณยายรู้เหรอคะ แล้วคุณยายไม่โกรธหนูเหรอ
จะโกรธทำไมล่ะลูกเอ้ยจะเป็นไทยเป็นฝรั่งมังค่าต่างชาติอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าหรอกใครก็ได้ขึ้นอยู่ที่ใจหนูรักกันชอบกันก็อยู่ด้วยกันได้สืบทอดวงตระกูลเราได้ก็ โอเคนะลูก
หนูขอบคุณคุณยายมากค่ะที่เข้าใจหนูอ่ะ หนูกลัวแทบตายอ่ะที่จะบอกความจริงกับทุกๆคนอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกหลานบอกยายไป
หนูยังไม่มีแฟนนะคะแล้วทุกคนไม่โกรธหนูหรอคะ
จะไปโกรธทำไมล่ะลูกนี่เมื่อลูกไม่มีแฟน อะไร อะไรอะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายใหญ่เป็นไรหนูบอกว่าไม่มีแฟนใช่ไหม เอ้า แล้วไอ้คนที่ไปเมื่อกี้ใครอ่ะ
ผู้ชายอ่ะ
ไอ้ผู้ชาย
ก็เป็นคนขับแท็กซี่ที่สุวรรณภูมิอะค่ะ
เลย
ฉันว่าแล้วยาย
ญาติคุณคนอะไรไม่มีอะไร สร้อยฉันไอ้สร้อยไข่มุกไข่มุกฉันแล้วแล้วแหวนฉันแกให้เขาไปทำไมทำไมแหวนมันถอดง่ายโอ้ยปีมอนเอาเลยต่อไปนี้ใครจะดูแล โรงงานหรือ ยังไงถึงว่าไงนะลูก
ยังงามสรุปแกไม่มีแฟนเหรอ
หนูขอโทษค่ะคุณแม่ ก็ทุกคนน่ะชอบคาดคั้นหนูกับเรื่องนี้เหลือเกินอ่ะหนูก็เลยโกหกให้จบๆไปอ่ะ
แกยังงาม มันถือเป็นความผิดแกนะเนี่ยฮะ
รับดีไม่ดีนะใจเย็นค่ะอย่าโมโหมาก
ไม่โมโหได้ไงแม่ฉันต้องเสียเสียสร้อยทองฮะแหวนเพชรไปเพราะแกไปโกหกนี่แหละเรื่องนี้แกต้องรับผิดชอบในงาม
แล้วแม่จะให้หนูรับผิดชอบยังไงล่ะคะ
รับผิดชอบยังไงเหรอแกจะต้องต้องต้องแต่งงานให้ทันวันเกิดยี่สิบห้าปีของแกแต่ถ้าเลยไปกว่านั้นเนี่ยจะต้องโดนคำสาปแกต้องขึ้นคานเห็นไหมแต่ละคนในบ้านเนี่ยคบใครไม่เคยเกินสามวันเลยเลิกหมดเลย
มาเลยไว้ตายเลยปีมอนเฮ้ย ยังไม่มีใครตาย แต่งงานก่อน ดูสิร้องไห้แป้งหลุดมาเลย ไป
คุณแม่ไร้สาระน่ะที่คุณแม่กับคุณยายยังได้แต่งงานเลย
เออว่า
อย่างฉันเนี่ยที่ได้แต่งงานก็เพราะว่าฉันนี่นะก่อนวันเกิดครบยี่สิบห้าปีเนี่ยฉันก็ลากพ่อแกไปข่มขืนได้ทันไงเข้าใจป่ะ เลยไม่ต้องคำสาปส่วนยายแกเนี่ยนะชิงมีผัวก่อนตั้งแต่อายุสิบสองแล้ว ยังไงก็แล้วแต่แกจะต้องเน่ มีแฟนแล้วก็แต่งงานก่อนอายุยี่สิบห้าปีปีนี้ด้วย
ก่อนหนูจะอายุยี่สิบห้าเนี่ยอีกสามวันเองนะคะ
อุ้ย
งานยังไม่มีแฟนเลย
โอ้ย
เอาเถอะทุกคนฟังฉันถ้าใครหาผัวให้หลานฉันได้ภายในสามวัน ฉันจะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่งเลย
อุ้ย เฮ้ยหา สมบัติขึ้นเลย
หาหาให้ลูก นะเองสามวัน
มาพอดีเลยสวัสดีครับคุณนาย
ว่าไงหมอที่ฉันสั่งไว้อะได้ไหม
ก็โอนะ
มามาขอมาดูแซ
ได้แล้วค่ะคุณนายเบาๆนิดนะคะ ของแพงนี่รับรองได้เลยว่าคุณนายเนี่ยจะได้ใส่ชุดนี้เป็นคนแรกในโลก
แล้วเป็นคนเดียวด้วยหรือเปล่า
และก็คนสุดท้ายในชีวิตด้วย คือทำตัวเดียวแล้วเลิกทำอีก
ฉันก็เด่นนะสิ
ไม่ใช่ธรรมดา
นี่อะไรขนาดนั้น
เหยียบตีนกูเปล่า
บ้าแล้วคุณนาย มาเบานิดค่ะคุณนายรับรองว่างานแต่งงานลูกสาวคุณนายเนี่ยคุณนายจะโดดเด่นตั้งแต่หัวจรดเท้า
ผ้ามันเนื้อดีมากเลยอะ
เป็นผ้าไหมที่ทอด้วยสังเคราะห์แล้วก็ทอด้วยใยสับปะรด เป็นสับปะรดที่หายากที่สุด
จากไหนอะ
สับปะรดภูแล
มันหายากตรงไหนภูแล
ต้องใช้ถึง สามพัน หัวนะกว่าจะได้เสื้อตัว
นี้เหรอ
ถูกต้อง
โอ้ย
เก็บไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
สวยไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณนายค่ะ
เอากองไว้ตรงนั้นเลยอย่า
โอ้คุณนายค่ะชุดนี้ซื้อที่ไหนคะเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ
นี่ไงตาถึงแล้วหล่อนเนี่ย
ชุดนี้เนี่ย นางชอนเขาบอกฉันว่า
ใครเรียกใครชอน คบกันมาหลายปีแล้วยังไม่รู้จำชื่อไม่ได้อีก
เออนางเพชรดีกรีเนี่ยเขาบอก
เพชรชลา เพชรดีกรีตอนนั้นอยู่ฝรั่งเศสเพื่อนๆเรียก
ชุดเนี้ยเอ่อเคอิโงะ เป็นชุดที่มาจากปารีส
รู้จักไหมหล่อนปารีสอ่ะ
รู้จักค่ะ
และชุดนี้เนี่ย ไม่ธรรมดานะราคาก็ประมาณ เจ็ดแปดหลัก
เจ็ดแปดหลักกว่าจะถึงเจ็ดแปดหลักฉันก็อ้อมไปถึงหลักสี่ฉันก็ซื้อมา หลักสี่ที่เมืองนอก